แผนของเราคือไปยังโลกเก่าถ่ายที่มันน่ากลัว อัพโหลดลง SpookTube แล้วก็มีชื่อเสียง
ก็เป็นไวรัลเย่เป็
เย่
นแผนที่ดีมากเลยไม่รู้ว่าไอชาติประเสริฐที่ไหนมันคิดได้ เอาละพี่เกต
เอ้ย3 วันต้องได้39,000 วิว
โอ้โห
<laughs> ตอนนั้นเราทำเท่าไหร่นะ
กดรีโมทให้เลย
ทำไมรอบนั้นเราทำเท่าไหร่นะ
เกือบ เกือบขึ้น30,000แล้ว ฮ่าสับเลย
แล้วเสร็จนะ ไม่รู้มี
ไม่ได้ลดอ่ะ
anomaly ใหม่ไหม
ได้ยินเท่าไหร่เอาไป โอ้โห Deep Dark Fantasy ไฟฉายนี่มันช่วยแล้วจริงปะเนี่ย
โอเคเพื่อน พร้อมนะ
โอ้โห กูมองไม่เห็น
โอ้
กูมองไม่เห็นอะไรเลย
ไหนลองปรับแกมมาต่ำสุดดิอยากรู้ โอ้โห
อ๋อยังเห็นอยู่ใช่ไหม
ปรับสูงสุดเลย
คือส่องพื้นอ๋อมันก็ยังพอเห็นอยู่นี่หว่าไม่ใช่ไม่เห็นขนาดนั้น แต่ส่องยานไม่เห็นเลย
ปรับแกมมาไหม
เจ็บมากเนาะ
เพื่อนเพื่อนทักทายคนไหมหันหน้ามาหันหน้า ทักทายไหมทักทายไหมต้องกดไมค์กดไมค์กดตัววีอ่ะพุทธสุนทรทักทายไหมตอนนี้กำลังอัดอยู่
ไหนไหนไหน อ๋อ โยได้อ๋อไม่ได้กด โยได้โย
<laughs> เฮ้ยกระตุกโหลดผีเพื่อน ไป
โคตรมืด
ไฟฉายอยู่นี่อันหนึ่งนะ เพื่อนไปเอาได้
โอเค เสียงอะไรอ่ะ เดี๋ยวนี้มันมีซาวแล้วเหรอเพื่อน
แต่ก่อนไม่มีนะเกมมาไกลเป็นไงนะเนี่ย
โอ้
ว้าวขอถ่ายก่อน
เอ้ยเอ้ยโอ้หอยทาก หอยทากเพื่อนหอยทากมันมาแล้ว
ทำไมเสียงมันน่ากลัวจังวะ
ทำไมซาวมันร้อนจังวะปกติมันไม่เคยร้อนขนาดนี้เนี่ย ใช่ไหมถ่ายอยู่หรือเปล่าเพื่อน
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
อาการมันเป็นยังไงครับเพื่อน ว้า ปล่อย ปล่อยกูโอ้โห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 เสียงโคตรร้อนเลย
แต่ก่อนเสียงมันไม่ทำหลอนขนาดนี้นะ
แล้วไฟฉายกูไปดูแล้วกูมองอะไรไม่เห็นเลย
เพื่อนมานี่เพื่อนมานี่มาหานี่กันกลับมากลับมากลับมาวันนี้เอาฮักมาเอาฮักมา drop มา
อ่ะ กด drop ไงคิววะ
เพื่อนเอาไฟฉายไปเร็ว เอาไฟฉายไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มันมาไม่ได้
ใช่ไหม
ฮะ
ทำไมมันร้อนจังวะซาว โอ้โห และอีกหนึ่งอย่างที่ต้องปรับครับ audio ด่วนๆ
ตัวอะไรนะเพื่อนเพื่อนมีตัวอะไรอยู่ข้างมันอะ แมงมุม
แป๊บนึงนะ Master Volume ลดลงไปนะเหลือ35เอาละ
เพื่อนอย่าเพิ่งเพื่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปเพื่อนอย่าเพิ่งไป
คือประเด็นคือ ไฟฉายในเนี้ยมันส่องไม่เห็น ข้างนอกเลย มันต้องลงไปอะมันถึงจะเห็น
แมงมุมแมงมุม เพื่อนอยู่ไหน
โอเค อยู่นี่อยู่นี่ อะหิวได้ด้วย
ก็ก่อนมันเอาไว้ฮิวไงเดี๋ยวไว้ฮิว
โอ้กอดเพื่อฮิว โอ้โหกอดเพื่อฮิว
เอามา อย่าเพิ่งนะ
โอ้โห
เมื่อกี้คือเราเจอแมงมุมอ่ะ
กอดแล้ว
โอ้โอ้โอ้เพื่อน
กอดแล้ว กอดแล้วใจฟู
มีแมงมุมมีแมงมุม น่ากลัวว่ะไม่ได้เล่นนานกูกลัวนะเฮ้ยตอนแรกมันขำๆอ่ะตอนนี้มัน ไม่
เฮ้ย
โอ้ยเชย
โอ้ยไม่มุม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 หลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังคามันยิงไรได้ด้วย
เพื่อนขึ้นมาขึ้นมา เพื่อนขึ้นมาเพื่อนเพื่อนขึ้นมาเพื่อน
จิบหายแล้ว จิบหายแล้วไม่ กูโดนแดก อ๋อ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  ก็เก็ตว่า กูโดนแดก นะหนุบหนับหนุบหนับเลยนะ แมงมุมลายตัวนั้นมึงกลับไปกู้ไฟฉายให้หน่อย
ไอ้เหี้ยกูกลัวว่ะไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัว
ไฟฉายอยู่ตรงนั้น
ไอ้เหี้ยกูตกใจ
เพื่อนไฟฉายอยู่ตรงนั้นไปกู้ให้หน่อย อย่างน้อยเราก็ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อไฟฉายเพิ่มนะใช่ไหม จะไปกู้อีกอันหนึ่งไหม
พอเถอะเดี๋ยวก็พอแล้วกูไม่งก กูไม่งกกูไม่งก กูไม่กล้าเดินไปไหนแล้วเพื่อน
เอากลับไปด้วยไหม
เอาไว้นี่แหละ
แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา
กูไปแล้ว กูไปแล้วกูไปแล้ว
มันไม่เล่นด้วยเลยมันแดกกูเลย มันต้องเยอะแล้วล่ะจังหวะเนี้ย
ไปนั่งดูกันไปนั่งดูกัน
โดนสวบขนาดเนี้ยมันต้องเยอะแล้วล่ะ
คุ้มค่าเสียไหม
กูว่าขอ setting เพิ่มหน่อยปรับแสงต่ำไปเลย
เมื่อกี้มันตกใจจริงนะผมปุ้งมันมุมแต่ก่อนไม่เคยน่ากลัวขนาดนี้นะพร้อมนะ
มุมลายตัว โอเคพอมาดูดิมันจะน่าครับ ไม่มีเสียงอะ โยเดโย โอ้มี
มี
ว้าว look very good นี่กูดูดีขนาดนั้นเลยเลย เฮ้ย แสงมีผลว่ะ
ไอ้3,000 วิวแล้วแต่ก่อนวิวไม่ขึ้นง่ายขนาดนี้ใช่ไหม
โอ้โอ้โอ้มันแดกกูมันแดกกู อะไรเนี่ยเพน
<laughs>
เขาดูเจ็บปวดนะครับ แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา
เนี่ยเพื่อนเห็นไหมขาเห็นขาแล้วยุกๆตอนนั้นแล้วอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะเราต้องทำให้ได้เท่าไหร่นะเพื่อน
39,000อ่ะ
12,000แล้ว
13,000เพื่อน
แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา
15,000
กูว่ากูควรเลิกร้องเพลงปลอบใจตัวเองแล้วแหละ โอ้
เพื่อนฉัน
เพื่อน
ฉันโดนไปมุมเดา
แล้วมันส่งกล้องไปให้ดูด้วยโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 19,000เฮ้ยสอง
20,000
เอิ่ม คุณเซนะไปอยู่แล้วเหรอ อันเนี้ยอ๋อเนี่ย
อันนี้อันใหญ่ อันเล็กไกลอ๋ออันเล็กเอาไว้ไกลเพื่อน
อืม
เนี่ย
ทางออกอยู่ไหนวะ
เนี่ยเอออันเล็กไกลกว่า อันใหญ่เอาไว้ใกล้
อ้าว
เอ็งเอาอันไหนไปอ่ะ
อ้าว
จะใช้ไหน
ไม่รู้ว่าเธออะไรได้เอาอันนั้นไปก่อนอะ
เอออันนี้ก็ได้
เราจะไม่โดนรับแขกตั้งแต่ต้นทางอีกแล้วใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะขอถ่ายคลิปนะ
เสียงมันมาอีกแล้วอ่ะ
โอเค เนี่ยหู
เนี่ย
<laughs> ไอ้กูกลัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เพื่อนมาหุ่นยนต์มาหุ่นยนต์
Battle Roy Battle Roy Oh my god American style What the dog do it <laughs> What the dog do it
โอ้โอ้โอ้
ไปไปไปรีบขึ้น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 
ฉันจะเพื่อนน้องดูอีก
What the dog do it มันไปยังมันไปยังคำถามเดียวไปยัง โอ้โหอย่างมืดเลย
กูกลัวไอ้
กูไม่รู้จะถ่ายอะไร
เหี้ย
ปรับไว้ดิเอา
What the dog do it เออ yes dog do it
ตื่นขึ้นมา
แค่ขี้ตาล้างหน้าแปรงฟัน ตื้อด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 ื้อ
คอนเทนต์ก็ลอยเข้ามา ไม่ใช่ละ
ตื้อดื้อดื้อดื้อ
ไอ้ผู้จาทำหน้ามันงง
พบ
พบอโนมาลี
ก็
เมื่อวาน มันวิ่งมาแสกหน้าทูไร
ปะ
ต้องเจ็บตัวอีกแล้วหรือเรา
เจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบย แอบ
พอ
กลัวคนเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องวิ่งซ้ำๆ
ข้าวเช้ากินอะไรดีไข่ขยี้ไหม
<laughs> ขยี้ไข่
แหมพอปรับ brightness เต็มแล้วเนี่ยโลกดูสดใสขึ้นนะครับคุณเกต
โลกดูสัตว์ไหล จะ
รอปรับ brightness ต่ำสุดอะแล้วเราไปเล่นกับแบบกูดี
กรีดตายเหมือนเราหัวใจตาย ไอ้เพื่อนข้างบันไดเพื่อน